อ๋อ yeah กูมาแรปนั้นกูก็คงมาดี ไอดอนกูทรงกูแล้วก็องค์นาซีไทยกูแรปเล่ามันก็คงจะดีกูเกิดโตที่นี่แล้วก็พร้อมที่จะตายอยู่ในชลบุรีอ้ออยู่ที่ไหนนั้นกูต้องอยู่ให้เป็นที่เวลากูเมานั้นกูต้องเอาให้เต็มที่ว่าไงไอ้พวกสถุนระวังไว้พวกสมุนพลายกูคมเหมือนดาวและจะบาปและยิงหัวมึงทะลุด้วยกระบาลและลูกกระสุนอ้อกูมาแรปคำสละสลวยแบบใน cypher แล้วพวกมึงจงจำกูแบบไอ้ไมเคิลอ้อใครก็รู้ว่ากูแม่งโคตรเวอร์เล็งหัวมึงแล้วก็ยิงรามด้วย sniper ไอ้เย็ดเคอ้อแรปจนพีดีต้องร้องเชดรับรองว่าน้องเย็ดคอกูไม่ให้ทองยังไงก็ต้องได้คองเพชรเพราะกูแบบเดียวเลียวเพราะกูแบบเพียวเพียวให้น้องเข้ามาเช่ถ้ายังไม่ get เข้ามาเช่อีก ลองทำภาพจำลองให้มองจำเป็นพันวันมีทำนองและพันลำไปถึงวันจันทร์ให้จำคำได้ลองทำมีรถเป็นพันคำมึงลำพองอยู่ลำคลองพองตายสุดท้ายมึงก็ทำได้แค่ตามมอง ไอ้กูมาแล้วให้มึงได้ชิดซ้ายกูมาดีกูไม่ได้มาคิดร้ายคำกูอันตรายเหมือนกับพิษร้ายถ้ากูทำเพลงพวกมึงจะฮิตไหมคุย